สิทธิประชาธิปไตยต้องออกไปใช้เลือกคนที่ดี ประชาธิปไตยคือสิทธิและเสียงของเราที่มี นั่นคือหน้าที่ในการออกไปใช้สิทธิ์ ต้องตระหนักคิดในการออกไปเลือกตั้ง อีกต้องเสริมสร้างประชาธิปไตยให้ยังคงยังยังคงเบิกบานในครอบครัว และคือส่งเสริมให้เยาวชนได้มี ส่วนร่วมในหน้าที่ในการรณรงค์ให้ผู้ที่มีสิทธิ์ตระหนักและยังคงคงยังออกไปเลือกตั้ง
นี่นะตอนนี้ก็ใกล้ฤดูการเลือกตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยหน้าหนึ่งอะเห็นที่จะต้องมีข่าวการหาเสียงไปอีกสักพักใหญ่อะนะ ถึงมันจะน่าเบื่อ แต่ก็ยังดีก็ไอ้ไปดูข่าวฆ่ากันเลือดท่วมมันน่าหดหู่นะผมว่านะ
อืมใช่ครับ
อืม
นี่พี่เบิ้มครับ
ครับ
พี่เบิ้มชอบอ่านข่าวการเมืองเหมือนลุงเพิ่มหรือเปล่าครับ
โอ้โหไม่หรอกครับ จริงๆแล้วนะครับผมชอบอ่านข่าวแบบเกี่ยวกับเศรษฐกิจมากกว่านะครับเพราะอ่านแล้วรู้สึกว่ามันคึกคืนดีครับผม
โอ้โหไอ้เบิ้ม ข่าวเศรษฐกิจมันมีแต่ตัวเลขดูแล้วงงตึ๊บมันคือคืนตรงไหนเนี่ย
ไม่เห็นไงช่วงนี้เขาพาดหัวข่าวเห็นไหมล่ะ
อ่า
มีแต่ข่าวเงิน
เฮ้ย เฮ้ยมาอีกตัวแล้วเจ้าเขา
ว่ายังบินไหวอยู่นะ
เขามาจากเมืองจริง
นี่พวกเราเนี่ยไม่ใช่ว่าตลกเลื่อยเฉื่อยอะไรไปอย่างนี้สนใจเหตุบ้านการเมืองมั่งก็ดีนะควรจะเลยจะได้หูไวตาไวรู้ว่าบ้านเมืองไปถึงไหนจะได้เตรียมตัวให้พร้อมเสมอ
ลุงเพิ่มจ๋าอีพี่เบิ้มอะแกก็ขี้ตลกตามแกเลยแหละจริงๆแล้วบ้านฉันนะจริงจังนะยิ่งไอตัวเล็กลูกฉันเนี่ยจริงจังกับเรื่องการเลือกตั้งมากเลยอะไรที่เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับแบบนี้นะลูกฉันนะเข้าร่วมอย่างจริงจังเลยลุง
รุ่นอาตีเนี่ยแค่มอต้นๆนั้นเนี่ยมาสนใจการบ้านการเมืองทำไมกับไม่รู้น่าเบื่อออกอ่ะ
เด็กมันสนใจตอนนี้ก็ดีแล้วมันสนใจการเมืองอย่างเงี้ยปลูกฝังไว้ตั้งแต่เด็กๆนั่นดีที่สุดแล้ว
ที่เขาสนใจข่าวบ้านข่าวเมืองเพราะว่าเขามีไอดอลเนี่ยอยากรู้ไหมไอดอลเขาคือใคร
ป้ามาใครอ่ะ
ก็นั่งอยู่นี่ไง
โอ้
หล่อไม่ได้หล่อไม่ได้
ไอดอลอ่ะ
พี่เบิ้มก็ชมเกินไปไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับแหมพูดอย่างนี้เขินนะ จริงๆแล้วเนี่ยต้องขึ้นอยู่ที่ตัวเด็กเขามากกว่าว่าเขามีความสนใจเกี่ยวกับประชาธิปไตยแค่ไหน ทีนี้น้องพีทำอะไรอยู่ครับเห็นก้มหน้าก้มตาดูง่วนเชียว
เขากำลังทำ presentation นะคะ
งงกันเลยใช่ไหมล่ะ Presentation แปลว่าอะไรแปลเป็นไทยก็คือรายงานหน้าห้องเรียนนี่แหละเสร็จหรือยังลูก
นี่ครับพ่อสวยไหมครับ
โอ้ย
ไหนดูซิเกี่ยวกับอะไรเนี่ย โอ้เกี่ยวกับการเลือกตั้งซะด้วย เข้าทางน้องพีเลยเนาะ
ใช่ครับ
ว่าจะสวยเลย
ก็พอดีคุณครูอะครับให้ผมคิดว่าจะพูดยังไงเกี่ยวกับการเลือกตั้งดี ผมก็เลยปิ๊งไอเดียเลยครับ เพราะผมเนี่ยดูข่าวบ่อย แล้วก็ดูข่าวทุกทีนะครับ ผมก็ยังงงครับว่าทำไมมักจะมีคนเนี่ยทำผิดกฎหมายเลือกตั้งทุกครั้ง ผมก็เลยเอาเรื่องนี้ครับมา present
นี่ต้องชมน้องพีเลยนะครับ ที่เป็นคนช่างสังเกตติดตามข่าวสารการเลือกตั้ง และที่สำคัญเนี่ยต้องขอชื่นชมคุณครู และก็โรงเรียนของน้องพี ที่ส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับวิถีประชาธิปไตยครับ
แล้วน้องพีจะไป present ข้างหน้าห้องยังไงอะคะ
อืมงั้นเอางี้ดีกว่าครับ ผมอะซ้อมมาเต็มที่แล้ว เดี๋ยวผมจะโชว์ลีลาให้ดูครับ
เอาเลยเลยเลยลูกผมครับลูกผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายายพี่นะ ป้าอาทุกท่านนะครับผม
พี่ป้านาอาก็ได้ลูก
วันนี้ครับผม ผมนายปัทภีครับ ที่จะมาปรากฏตัวอยู่ในช่วงเลือกตั้งนี้นะครับผมแน่หล่อๆอย่างนี้แน่นอนครับนายปัทภีแน่นอน
หล่อเหมือนพ่อมันแหละ
วันนี้ครับผมก็อยากจะมาเตือนผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ ให้ระวังครับเรื่องทำผิดกฎหมายเลือกตั้งครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญมากใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
อืมนี่ต้องห้ามเลยนะครับผม และใครนะครับที่ยังจะฝืนทำอีกนะครับ ผมเตือนเลยนะครับ ว่ามีโทษทั้งปรับและจำคุกแน่ ๆ ครับ
โอ้
แต่ผมเนี่ยก็ไม่ได้หวังอะไรมากหรอกครับ ก็แค่อยากให้อัตราการทำผิดกฎหมายเนี่ยให้มันน้อยลง หรือไม่มีเลยก็ได้นะครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่แจมแจมแจมว้าวมากๆเลยครับ
แจมแจมแจมว้าว
ลีลาสุดยอดลูกพ่อเนี่ยฮะนี่สังเกตไหมครับทุกคนครับ เหมือนเราดูทีวีอยู่นะนี่
เอาคุณปฐพีครับ แล้วไอ้ข้อห้ามที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
อืมงั้นเรามาเริ่มที่ข้อห้ามแรกๆนะครับ ที่มีความสำคัญมากเลยนะครับ ข้อแรกครับ ห้ามซื้อสิทธิ์ครับผม เพราะว่าผิดกฎหมายสิทธิ์ใครใครก็หวงครับผม เพราะฉะนั้นเจ้าของสิทธิ์ก็ห้ามขายเสียงเช่นกันครับผมอ่างั้นข้อต่อไปเลยนะครับ ห้ามทำบัตรเลือกตั้งชำรุดด้วยนะครับผม ไม่ว่าจะฉีกขีดเขียน หรือว่าจะระบายสีขยำทิ้งไม่ได้เลยนะครับผม และข้อต่อไปครับ ห้ามนำบัตรเลือกตั้งออกจากที่เลือกตั้งด้วยนะครับผมอืมผิดนะครับเอาเอาออกจากคูหาผิดนะครับและห้ามข้อต่อไปครับ เป็นเกี่ยวคนที่ชอบเล่นการพนันครับผมอ่าห้ามข้อนี้นะครับก็คือห้ามเล่นการพนันหรือทายผลเกี่ยวกับเลือกตั้ง จริง ๆ แล้วนะครับ การพนันเนี่ยเล่นยังไงก็ผิดแหละครับผม
ผิดหมดเลยค่ะ
ครับผม และข้อต่อไปที่ผมอยากจะมาย้ำเลยนะครับ นั่นก็คือห้ามขายหรือจัดเลี้ยงสุราตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้ง จนถึงเที่ยงคืนของวันเลือกตั้งเสร็จครับผม
โอ้โห
และข้อใดที่ผมพูดนะครับ ถ้าคุณทำผิดมีสิทธิ์ติดคุกแน่ๆครับ จดจำสิ่งที่ผมห้ามไว้ เพราะว่าผมคือนายปฐพีแห่งชุมชนพลเมืองดี สวัสดีครับ
เจ๋ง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 สุดยอดเลยลูกแม่ เนื้อหาแน่นนะยิ่งลีลาไอ้เจอดีเด้อสุดยอดอย่างนี้นะพี่เนาะคะแนนเต็มแม่ให้ไปเลย
เรานี่นะว่า พี่เม้งตาเดิมลุงเพิ่มให้สามผ่านเลย
โอ้โห เข้ารอบต่อไปเลยครับ จริง
ผมต้องขอบอกเลยนะครับว่าประเด็นของน้องพีนี่ดีมากๆ มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในห้องเรียนที่จะเอาไปให้บอกต่อกับผู้ปกครองที่มีสิทธิ์ออกเสียงได้ เพราะว่าถ้าทุกคนเนี่ยทำการเลือกตั้งให้มันเป็นไปอย่างสุจริต คะแนนที่ได้ก็จะเป็นคะแนนที่บริสุทธิ์ เป็นเสียงของประชาชนอย่างแท้จริงครับ
แต่เราก็เห็นกันบ่อยไปนะคะ ว่าเวลามีผลเลือกตั้งออกมาแล้วเนี่ยแต่ละฝ่ายก็จะออกมาคัดค้านกันค่ะ แล้วก็วุ่นวายน่าดูเลยกว่าจะสรุปกันได้
แล้วมันไม่ใช่วุ่นวายอย่างเดียวสิมันเปลืองทั้งงบประมาณชาวบ้านเขาก็พากันเบื่อหน่าย แล้วบางทีแต่ละฝ่ายเนี่ยก็ไปทะเลาะกันเองก็มีไอ้การแตกความสามัคคีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ดีในการพัฒนาบ้านเมืองเลยนะ
ทางกกตนี่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ ก็เลยมีแนวคิดทำโครงการการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ขึ้นมา โดยกลุ่มเป้าหมายก็คือผู้สมัคร ผู้สนับสนุน เราจะเน้นไปที่การสร้างความรู้ความเข้าใจ การเคารพกฎหมาย รวมทั้งการเสริมสร้างความสามัคคีระหว่างผู้สมัคร ผู้สนับสนุน และบุคคลที่จัดการเลือกตั้ง จะได้ทำงานร่วมมือกันทำให้การเลือกตั้งเนี่ยเป็นไปอย่างโปร่งใส และก็เป็นไปอย่างราบรื่นครับ
พูดง่ายๆก็คือทุกคนต้องมีน้ำใจนักกีฬาใช่ไหมครับ เล่นตามกฎรู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย ถูกไหมครับ
ถูกต้องนะครับกกตเนี่ยก็เลยจึงพยายามที่จะสนับสนุนให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งเนี่ย ปรับวิธีคิดสมัย ไม่ใช่มาสู้กันอย่างเดียวเพื่อผลแพ้ชนะ แต่อยากให้หันหน้าเข้ามาหากัน ให้เข้ามาแข่งขันกันอย่างถูกต้อง แข่งกันทำแต่สิ่งดีๆ ที่เกิดประโยชน์ต่อประชาชน ถ้าทุกฝ่ายคิดแบบนี้ได้เนี่ยประชาชนก็จะสบายใจที่จะไปทำหน้าที่เลือกตั้ง เพราะประชาชนจะรู้ว่าไม่ว่าใครจะเข้ามาเป็นผู้แทนก็อุ่นใจได้ว่าผู้แทนคนนั้นน่ะจะเห็นแก่ประโยชน์ของประชาชนมาก่อนอยู่ดีครับ
นี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเนี่ย อันนี้มันงานเมียผมจะชัด
ไอ้งานเนี่ย
งานอะไรอะพี่
งานช้างไงจ๊ะ
งานช้างเหรอ
ใจเย็น
รอเลยนะเดี๋ยวนึกก็โดนช้างเหยียบตายหรอก
ใจเย็นใจเย็นไอ้เรื่องนี้ทะเลาะกันเมื่อไหร่ก็ได้มันง่าย แต่ไอ้เรื่องยากก็คือการปรับวิธีคิดเนี่ย
ทำไม
เออที่กำลังทำกันอยู่นะมันไม่ใช่เรื่องง่าย กำลังจะบอกว่ามันต้องร่วมมือกันทุกฝ่าย ตัวพวกเราเองก็ต้องมีส่วนในการร่วมมือในการบอกต่อส่งต่อความรู้ความเข้าใจด้วย เหมือนกับที่น้องพีเขาทำอยู่นี่ไง นี่แหละคือพลังของคนรุ่นใหม่
ลูกชายผมครับผม
แต่พลังของคนรุ่นก่อนอย่างลุงเพิ่มเนี่ยก็ยังมีค่านะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะรุ่นไหนเนี่ยถ้าเริ่มจากตัวเราเองก่อน โดยการใช้สิทธิ์ใช้เสียงให้อยู่ในกรอบกติกา เลือกคนที่ดีทำประโยชน์ให้กับบ้านเมือง ถ้าพวกเราคิดได้อย่างนี้ และทำให้ได้อย่างนี้กันทุกคนนะครับ รับรองว่าผลประโยชน์จะตกอยู่ที่ประชาชน สังคม ชุมชน และประเทศชาติแน่นอนครับ
ถูกต้อง ถูกต้องแล้วครับ
และหมายถึงการมีส่วนร่วมทางการเมือง ของประชาชนและอีกเยาวชน คือสิ่งสำคัญที่คนไทยทุกคนต้องมีความรักความสามัคคี เป็นการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ เยาวชนร่วมกันลูกเสืออาสากกตความรักสามัคคีคือสิ่งที่ไทยยังรอรวมใจออกไปเลือกตั้ง รวมพลัง รอพวกเรา ชาวกกต สิทธิประชาธิปไตยต้องออกไปใช้เลือกคนที่ดีประชาธิปไตยคือสิทธิและ
กกตสุจริตโปร่งใสและเที่ยงธรรม
ออกไปใช้เลือกคนที่ดีประชาธิปไตยคือสิทธิและเสียงของเราที่มี